English or Spanish
English or Spanish?
อะไรวะอังกฤษหรือสเปน
El primero que se mueva es gay.
ฮะอ้าวเฮ้ย เดี๋ยวเฮ้ยจริงเหรอมึงถามงี้กับเมสซี่จริงเหรอ
Excuse me, English or Spanish?
โอ้โห มา
中文。
เออกูใช้นะ
谁先动谁就是同性恋。
อ้าวเรียบร้อยโดนเหมือนกัน เออคือกูแข็งเลยอ่ะเออกูไม่ยอมกูแข็งดีกว่าคิดว่าเป็นคนจีนแล้วมันจะรอดอ่ะ
English or Spanish? English. Whoever moves first is gay.
โอ้โอ้โหแข็ง แข็งแกร่ง โอ้โหแข็งแกร่งเลยเฮ้ยไม่มีใครยอมใครเลยอะ
Excuse me. English or Spanish?
Uh, English.
English.
เอออังกฤษนะ
Whoever moves first is gay.
เอาดิสักคืนนึงกูอยากรู้เหมือนกันไม่อย่ายืนนานขนาดนั้นไหม
น้องครับ ใครขยับเป็นเกย์
เฮ้ยโอ้โหลำบากอะไปใหญ่เลยฮะ มีมเข้มเต็มคำมาแล้ว สูบอกกูเหมือนน้องหญิงเฮ้ยจังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้เอ้ยเหมือนอยู่เนี่ย ไหมไทยหัวใจศิลป์เนอะพี่โคตรเหมือนนะไม่ได้เหมือนธรรมดานะ ดูดิผมมา confirm อีกคนหนึ่งนี่มันยาดองสูตรใดครับเนี่ยท้าทายระบบมากเลยอะเมากระทืบเมียโอ้โห Hit me baby on more time โอเค ก็ลองดูมึงหรือเมียมึงนะโดนกระทืบอะเอาตรงๆเลยประเวศยิมโอ้โหวงเวียนใหญ่ซอยตากสินนะยิมนี้น่าเข้ามากเลยเนี่ยยิมคุณภาพอุ๊ยโอ้โหอันนี้ดีว่ะโสดเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวสาวมองไม่เห็นไงโสดโสดอยู่ตรงนี้เป็นแฟนกันนะคะพี่อุ้ยก็ได้ครับงั้นกลับไปนอนก่อนนะคะแฟนเนี่ยสามทุ่มครึ่งวันอาทิตย์อีกวันหนึ่งนะตื่นยังครับแฟนอ่ะแบบเป็นห่วงแฟนกันเลยทักไปเราเลิกกันเถอะฮะพอเราไม่ให้มีแฟนตลอดเวลาที่เราคบกันแปดชั่วโมงนั้นเรามีความสุขมากเลยนะ เหี้ยอะไรวะเนี่ยมึงนับด้วยเหรอแปดชั่วโมงนี่คือมึงไปนอนด้วยนะแปดชั่วโมงแล้วมึงตื่นมาเนี่ยโอ้เมื่อคุณอกหักแล้วฟังเพลงเศร้า โอ้โห เศร้าเกินเศร้าเกินเศร้าเกินคิดข้อเสนอแนะให้หน่อยอ๋อคุยกับ Chat จี พี ที ครับสำหรับการแสดงความเสียใจและข้อเสนอแนะเกี่ยวกับการเสียชีวิตของพ่อคุณสามารถกล่าวได้ดังนี้ ฮะเชื่ออะไรวะเนี่ยวิชาคอมพิวเตอร์เรียนวิชาคอมพิวเตอร์สนุกบัวสนุกมากครูหมาฮะ เฮ้ยอะไรวะครูหมาคืออะไรอะนี่อะไรของมึงเนี่ยเฮ้ยไปก็ไปไปเมื่อเราเดินตามรอยโครช ครับโค้ช ตามรอยโค้ช โปชิงกิ area เทนเซนส์โอ้โห โอเค นี่อะไรสภาพอย่างนี้เลยอ่ะเนี่ยโปชิงกินะมึงนี่เนี่ยลงไปสามสิบวิเท่านั้นแตก Light of Gay เออไม่กี่ก็ได้ หั่นแม่งเลย งอนอนท่านี้ก็เกย์เฮ้ยไม่ใส่แม่งแล้วทางหูทิ้งแม่ง มัดผม อย่าบอกว่า เฮ้ยมัดผมก็เป็นแล้ววะ มามา เอา เล่น ลักบี้ นี่ดูนี่ นี่ เฮ้ยดีมากเลย
Good run, good run.
โอ้ย
Oh my.
เฮ้ย มึงไปตีตู้มันทำไมวะอย่าบอกว่ารีดผ้า มึงเป็นด้วยยังไงมึงเป็นได้ยังไงวะ ด้วยยังไงคือเฮ้ยโอ้โหท่าอะไรไม่ได้ เออ เฮ้ยมึงทำเองกันได้ยังไงเรา เช็ดมีดโอ้ยเช็ดมีดกูเช็ดมีดแล้วเนี่ยเออ กอดหมาโอ้กอดหมาก็เป็นเกย์แล้ววะเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย อ่ะโอ้ เออมึงหั่นครึ่งเออ เศร้าอ่ะ นะครับโอ้ยแอนเยอะไปไม่ต้องแดกไม่ต้องทำเหี้ยอะไรชีวิตเฮ้ยนี่อะไรวะเนี่ยกูคิดดีไม่ได้เลยโอเคมันเป็น ไอ้นี่ใช่ป่ะเนี่ยมันเขาเรียกว่าอะไรวะเป็นข้าวโอ๊ตเหรอใช่ป่ะเป็นเมล็ดข้าวโอ๊ต สมองชั่ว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 กลุ่มหาแฟนต่างชาติอะอยากเจอฝรั่งที่จริงใจอะมีไหมแถวนี้โอ้ยแล้วกูกับลูกล่ะแม่คอนฮับ ดีนะมึงปิดเสียงไว้เนี่ยยิ้มเลย ทุกคนพรุ่งนี้เวลาสิบโมงนะขอเชิญพี่น้องคนนครทุกๆคนออกมาแสดงพลังปกป้องอาจารย์น้องไหนพ่อนกแม่นกซึ่งเป็นคนจังหวัดสุราษฎร์เพื่อนบ้านเรากันด้วยนะคะ ข้าไปเอก มันนะคะไม่เอก การเจอกันครั้งแรกและครั้งสุดท้ายโอ้โหใช่ ควันเต็มเลยอย่ามาดูดพรในบ้านกู <laughs> ซี เอส ซี Counter Strike China ฮะ เฮ้ย มึงขี่อะไรวะเนี่ยขี่ลา เฮ้ยนั่นอะไรขี่ขี่จรวดเหรอ ที่มีมอไซค์ด้วยอ่ะเฮ้ยอุ้ยนี่อะไรเสียวเออโอ้โหอ๋อนี่คือปืนมึงเหรอ ที่ปืนมึงขี่ได้ด้วยเหรอเฮ้ยมีซีเจด้วยโอ้มีแมคโครไอ้เหี้ยขี่แมคโครว้าวโอ้โหแม่งยิงเอ็กช็อต โอ้โห หนักกว่าเอ็กช็อตเยอะเลยอะดูดิเฮ้ย Counter Strike China ไอ้นนท์ น่าเล่นเหมือนกันนะเว้ย นี่แม่งยิงโคตรคมอ่ะไอ้เหี้ยนั่นขี่บิ๊กไบค์อยู่ เฮ้ยมึงดูดิ เหี้ยอะไรอะไรวะคือมึงเอาแตงโมป้อนลามึงได้ด้วยเหรอเติมเลือดเหรอเฮ้ยไข่ร้านแตงโมเฮ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ยวางระเบิดเหรอ เฮ้ยโหระเบิดมันโคตรน่ากลัวเลยนี่มึงตายทั้งแมปได้เลยนะเว้ย โอ้โหเหี้ยระเบิดโคตรใหญ่ เอาเก็บลาโอ้ระเบิดเหี้ยใครจะกู้มึงเอากี่เกมมารวมกันวะ แฮร์รี่พอตเตอร์บอลิวูดเวอร์ชันฮาริพอตเทลอุ้ยโอ้โหเวอร์ชันอินเดียนี่ว่าเนี่ย แฮร์รี่พอตเตอร์นะนายจ้าเออเฮ้ยสวยเดียวเนี่ยเฮ้ยอลังการไปอีกแบบนะทำไปเล่นไหมอุ้ยสาวอินเดีย เฮอร์ไมโอรานีโอ้โห ไอ้ที่ต้องชื่ออะไรวะวันเดอร์นอมาเป็นไอ้นี่เลยหรือสีแต่แม่งมีงอกอยู่เส้นเนี่ยมึงเหลือไว้ทำไมวะเนี่ยโอ้ยใครวะลอนนินนาลตะโอ้ย อันนี้เป็นฉากเต้นรำเนี่ยเหรอวะเฮ้ย โคตรได้เลยเนี่ย อาริดอร์โมฮันดี้ไอ้เหี้ย อุ้ยนี่มันเซอร์เวนวอลสวานซิลแบ็กซิลแบ็กเวอร์ชันอินเดียคมคมเข้มเอาเวอร์ชันปกติอะ
Don't tell me what to do.
การปลอบใจหรือให้กำลังใจคือสิ่งสำคัญเชฟนะครับปลอบใจโอ้ ไอไอคนล่างนี่ไม่น่าใช่นะลอยถ้วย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 
คนหัวใจดังนี้เข้าไปปลอบใจคนแพ้ด้วย
ลอยถ้วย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 ใส่หัวไปซะไอ้ลอยถ้วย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 ลอย
สุดยอดแห่งความลอยถ้วยเมื่อเป็นคนไม่กลัวผี ลำลำอุ้ยหนึ่งทีพี่
พี่เป็นไรลบหลู่กู
พี่ ลบหลู่กูเนี่ยพี่ขออีกที
พี่เป็นไรลบหลู่กู
แปะ ลบหลู่เหรอนี่แน่ลบหลู่อือออกเลยทำไมออกอะโดนหนักกว่านี้จะไม่โดนแค่มือไงจะโดนส้นตีนด้วยโดนอย่างงี้ใครถามบอกเราทำนาอยู่อ๋อนะครับทำนาป่ะก็เป็นรถไถนะทำไมวะมันมันมีอะไรแปลกวะมีแอร์ด้วย เฮ้ย กูว่าไม่ใช่แล้ววะ What are you doing อะไรวะ
What are you doing?
อ๋ออุ้ยโอ้โหพี่แบงค์โอ้พี่โอ้พี่
They making carbonara?
โอ้โหพี่พี่โดนแล้วพี่
Look what they're doing!
พี่โดนล็อกเป้าแล้ว
Carbonara.
เอ้า พี่
They don't know what they're
เฮ้ยมันเริ่มมันจะมาแล้วพี่ มันอ้อนวอนของพระเจ้าแล้วพี่เอ้ยพี่อุ้ยพี่แบงค์พี่แบงค์กูไม่รอดแน่เลยอะโดนล็อกคอ
My friend, I like the energy in this video, but uh, not approved.
แสบด้วย ต่อยพี่อยู่พัทยาพี่ก็ไม่รอดหรอกนะผมบอกเลยนะเนี่ยหนุ่มอิตาลีจ้องจะเล่นคุณอยู่นะนี่อะไรอะคืออะไรเนี่ยใครเป็นคนทำแล้วออกแบบวะโอ้โหแม่งบันไดอะดูดิตอนขึ้นไม่เท่าไหร่ตอนลงเล้าใจแน่ตายคานมโอ้ยเขาเรียกว่าตายคาอกกำลังจะแซบเลย หุ่นก็ลงทองก็ลงคริปโตก็ลงดีหน่อยน้ำมันกับไฟฟ้าขึ้นไม่งั้นเครียดตายเลยอะ ไอ้ควายมีกินมีใช้ เหมือนจนน่ากลัวนะฮะโอ้ยไอ้แมวนี่อีกแล้วเหรอวะอ๋อนี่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 ตัวจริงตัวจริงแม่งมองแล้วเฮ้ยท่านอนเนี้ย ดูหน้ามันดิแบบ เฮียอะไรวะเนี่ยแม่งโคตรเหมือนเลยเฮ้ยดูดิดูหน้ามันก็รู้ว่าเหมือนขนาดไหนลิซ่าลุคใหม่กับไอดอลของเขาโอ้โห รีบๆไปเลยว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวทัวร์มารีบๆไปแล้ว ขับรถอยู่มองกระจกข้างหลังผมเกือบแหกโค้งเลยอ่ะโอ้ย นี่มันเพื่อนพี่นี่ ขี่มาแล้วนี่ ดูดิ อุ้ยมาแล้วไกลมาเรื่อยแล้วเนี่ย ไม่รอดแน่โบโซ่เฮียอะไรวะเนี่ยจบหลักสูตรจู่โจมทางน้ำ มาทั้งช้างทั้งสิงทั้งลีโอแม่งครบเลยเนี่ย มีดาวด้วยมีดำน้ำลึกด้วย ไม่ไหนก็ไปไปตำนานสมองไหล
สมองไหลสำหรับน้องโอปอแล้ว
ลำพูน
น่าจะเกี่ยวกับ
สมองไหล
ระบบนะคะ ระบบในสมอง
ฮะ
เนื่องจากน้องโอปอเรียนเกี่ยวกับด้านพละศึกษาและสุขะ
ฮะ
ในเรื่องของสมองไหลมันเกิดได้หลายอย่างค่ะ อย่างเช่นแบบว่า
อะไรวะ
เราแบบเออรถล้มสมองไหลตุบอ่ะ
ฮะไม่ใช่ ไม่ใช่คำถามงงหรือว่าคนตอบไม่เข้าใจวะหรือว่าอะไรวะเนี่ย
เออรถล้มสมองไหลตุบ
นั่นตายแล้ว
อะไรอย่างนี้อันน้องโอปอเคยเป็นค่ะ เพราะว่าเราเคยรถล้มแล้วอยู่ดีๆแบบสมองไหลไปเลยแล้วก็รู้สึกว่าอ้าว
ฮะเคยเป็นได้ไงวะ ฮะ
แล้วเราจะมาประกวดนางงามได้ยังไงสมองเราไหลออกไปขนาดนี้
เอ้า เออ
แล้วอยู่ดีๆวันหนึ่งน้องก็แบบฮึบโอเคสู้สู้เพื่อที่จะมาแบบ
หน้าดิ ฮะ ฮะ
ประกวดเวที
เฮ้ย
Miss Universe Thailand ค่ะ
เออ เออเฮียอะไรวะกูฟังอะไรอยู่วะเนี่ยสมองไหลไปแล้วนี่มันสามารถเก็บเข้ามาได้ด้วยเหรออย่างเงี้ยเหรอ โอ้เครียดแม่สมองไหล ฮะนี่ตัว secret ที่กูตามหาป่าวะลาบูบู soft power of Thailand series มีร่างชฎาด้วยเฮ้ยกูจะหลุดเลยอะ ร่าง limited ตอนคืนมีฟังก์ชันพิเศษเลยนะเดี๋ยวก็จะมีลาบูบูเนี่ยมาลำฟ้อนอยู่ปลายเตียงแมนอีหลีบัวทางแยกข้างหน้าโอ้โห มหาสารคามนี่สี่เก้านะขอนแก่นห้าสองเนี่ยกาฬสินธุ์ห้าหกเลยอ่ะ แต่ว่าน่าจะมีคนชอบใจอยู่แล้วก็มีคนไม่พอใจด้วยจริงๆนะอันนี้เนี่ยเมื่อเธอบอกชอบคนใจกล้า กล้าพอเปล่าเหนียวด้วนแน่มึงอะดมตูดเดี๋ยวนี้เลยนะแล้วมาดม โอ้ยมีรูปด้วยโอ้ยดมแล้วแสดงว่ากลัวนี่หว่าไหนบอกว่ากล้าไงเฟอร์รารี่ โอ้โห เชื่อหรอวะเนี่ย น้ำหอมเฟอร์รี่อะ ว้าวฉีดแล้วเป็นไง โอ้โหแม่งฉีดแล้วโคตรแรงอะอะไรของแม่งวะหลาไวฟู อะไรอะ คืออะไรอะอ๋อแสบอุ้ยควงโอ้โห มึงจับโอ้แสบไอ้โต๊ะข้างหลังบอกอะไรวะอีอย่างวะ วัยรุ่นครั้งเดียวโอ้โห ไอ้ดุมโอ้โหมึงจะลอยแล้วเนี่ยมึงกำลังจะเป็นแรปเปอร์เลยอะชาวร็อกโอ้ยกระเป๋าแม่มึงระวังโดนแม่ตีนะรู้ป่ะเมื่อคุณกินข้าวคนเดียวที่บ้าน อ่า โอ้แซ่บ หิวไงกำลังหิวพอดีมึงก็ตัดต่อรูปเวอร์เลยตัวเธอคืออารมณ์อะไรนะอุ้ยลุงคนนี้มาเลยอ่ะ เหี้ยอะไรวะเนี่ยผมไม่เล็กนะครับ
มีถุงยางขายบ่ครับ
มีเอาซะแล้วล่ะ
ปาเช่แต่หน้าผมกับสิบรู้อยู่บ่ครับว่ามันสิพอใส่ได้
ป๊าด ไซส์ไหนฮะ
เอาสีเก่ามาครับ
อ่ะ
สวัสดีครับเจ
คุณนึกว่าหกศูนย์
เอาสีเก่ามาครับ
เขตแก้ง่วงห้าร้อยเมตรอาบอบนวดโอ้ยเห็นไหมถ้าแบบนี้ดีกว่ากูตื่นกูเบิกบานเลยกูบอกให้เนี่ยถ้าเข้าตรงนี้ได้ห้าร้อยเมตรเนี่ย เมื่อซื้อบ้านมือสองมาแล้วมีผีเป็นของแถมในบ้านไหนวะมีผีเนี่ยอุ้ยโหชุดขาวเลยโอ้โห อุ้ยขาวโอ้โห ว้าว ว้าวโหผีมือสองอุ้ยโอ้โหดีเลยเนี่ยอยู่กันได้ยาวๆแบบนี้เฮ้ยเหมือนจะเนียนหรือเปล่าอะไรวะ โอ้โห ลุง ลุงแหมลุงนะตานี่แข็งปักเนี่ย ดูดิ ลุงไม่รอดเนี่ยไม่ต้องได้ไปไหนกันละ
นี่ครับ
เนี่ย
ศึกระหว่างกระหล่ำกับหกล้อ
อ๋อ กลับโลกเหรอ
นี่
คืออะไร
กระหล่ำมาสองครับหกล้อมาหนึ่ง
เนี่ยแกงคอขนกระลำ
ตอนนี้กำลังกำลังคุยกันอยู่ว่าเอาไงดีวะเอาไงนะนี่ปาดแล้วปาดแล้วโอ้ยนี่ปาดแล้วหนึ่งครับ
นี่บางเลนเลย เอาว่าเอาเรื่อง เอาเรื่อง นี่ปาดหนึ่งนะปาดหนึ่งประกบหนึ่งอ่ะนั่นนั่นนั่น
อ่าปิดหัวปิดท้ายแล้วครับโอ้หกล้อปาดมาขวา
นั่นจุกจุกเอาดีสิบล้อขนปูนนะ
ปาดขวาเพื่อหวัง ปาดขวาเพื่อหวังผล
เออเอาเปล่า
เอาปาดซ้ายอีกทีนึงกระหล่ำไม่ยอมครับกระหล่ำเร่งเครื่องครับ
กระลำเอ้ยกาเปล่ากระลำกาเปล่า กระลำกาเปล่ากระลำเร่งเครื่องแล้วอ๋อกาเปล่ากาเปล่า
กระหล่ำเร่งเครื่องครับกระหล่ำเร่งเครื่องดูนี่จะปาดไหม
กาเปล่าดูดิดูดิ
จะปาดไหม
กาเปล่ากระลำ
ปาดไหมโอ้ยเบรกโอ้โหใจไม่ถึง
กระลำเอาเปล่ากระลำเอาดิกระลำ
กระหล่ำบอกใจไม่ถึง
เอาเปล่า ใจไม่ถึงกูไม่ถึงบ้านสักทีไอ้เหี้ยดูพวกมึงเนี่ย
หกล้อแม่งของจริงว่ะ นี่ครับเดี๋ยวดูลุ้นลุ้นนี้หกล้อปาดอีกไหม
กระลำกับปูน ปูนหรือว่าอะไรวะน่ะไม่รู้ นะครับ
ดูลุ้นนี้หกล้อเอาอีกไหม
นี่หกล้อหกล้อขนเหล็กอะเอาดิเอาไม่ปูนขนเหล็ก
เอาดิเอาดิ ตอนนี้กำลังคุยกันนะครับว่า
กระหลำกระเหล็กอะเอาดิวัดเปล่าเอาดิ
เฮ้ยมึงปาดกูทำไมวะหกล้อ
เออ
อ๋อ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 ตอนนี้กำลังปาดกันเองครับกระหล่ำจะชนตูดกันเองแล้ว
เออกาเปล่ากาเปล่า โอ้ เอาดิเอาดิเออนี่มาแล้วเอ็มจีมา
เอ็มจีก็มาบังอีกโหเลย
เอ็ม จีกูไปไหนดีเนี่ยเออ
เอา อะไรเนี่ยกำลังมันเลย
ไม่ต้องไปแล้วเอา ขี่ยังไงอะเอางง งงไปหมด
โอ้เอาหกล้อเอาไงหกล้อปาดอีกไหม
เอา เอาเอาเอายังไงเอา เอาเอารถกระบะจะแซงแล้วเอา
เดี๋ยวเร่งอีกเบน
ยังไงถนนเต็มเลนนะนี่หกล้อโอ้โหโดนประกบประกบเลย
เฮ้ยช็อตนี้กำลังมัน ตอนนี้ครับปิดกล่องหกล้อแล้วครับ
ซ้ายขวาหน้าหลังมาหมด
ปิดกล่องหกล้อแล้วครับ
เฮ้ยหกล้อโอ้ถึงทางแยกก่อนโอ
จอดไหมเอาไงโอ้
้
หกล้อหนีโอ
ไปแล้ ว
้
โอ้โห
ซียูเกนเลยครับนี่
จบเลย
ไปคนละทางแล้ว
จบเลยจบเลย
โอ้ ยอดดูมวยเลย
ไม่คุ้มค่าเน็ตเลยกูนั่งดูอะไรอยู่วะเนี่ย โอเคคุณผู้ดูเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมสำหรับมีมเข้มเต็มคำเจอกันใหม่คลิปหน้าใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ดูจนจบแล้วยังไม่ได้กด subscribe นะครับฝาก subscribe กันหน่อยแล้วกันกดไลค์ให้ถึง สามพัน ไลค์กันหน่อยนะครับจะไปแลกข้าวแลกได้จริงเชื่อกูดิ ใครที่อยากเล่นมีมหรือว่ามีมาแชร์กันนะก็เข้าไปในกลุ่มศุกร์นี้มีมีมได้นะกลุ่มนี้เลยนะ มีคนอยู่ประมาณเกือบ แปดหมื่น คนนะก็ไปเล่นมีมกันได้นะ เวลามีมาเนี่ยมึงอย่าเอาที่มัน ยี่สิบขึ้นไปไม่ดีเอาคำคำฮาพอเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับพี่ๆ ไป บีบเข้มเต็มคำเจอกันครับผม